นั้นสิ่งที่จะพิสูจน์ มรรคเราถูกมรรคเราผิด อยู่ที่เวทนาที่มันตั้งอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นอาการของจิตที่ไม่เป็นตัณหาสามคือ จิตเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงจากปลายผมจดปลายเท้า เดี๋ยวมันจะรู้เองเห็นเอง ว่าตอนนี้ปัจจุบันเวทนาชนิดไหนตั้งอยู่ และภาพของสัญญาชนิดไหนตั้งอยู่ เพราะจิตเดิมแท้ของเราว่างอยู่ตลอดเวลาแต่ที่มันไม่ว่างเพราะอะไร พอไปเห็นแล้วเกิดปฏิกิริยาเห็นไหม เพราะมโนกรรมเป็นตัวที่ทำให้จิตของเราไม่ว่าง คำว่าว่างเนี่ยไม่ได้ว่างจากสภาวะธรรมนะ ว่างจากการกระทำของจิตเมื่อเกิดการรับรู้อยู่ท่ามกลาง ความรู้สึกสุขหรือทุกข์ เพราะฉะนั้นสภาวะธรรม จะต้องเกิดดับ เป็นธรรมดาของเขาขันธ์ห้าสัญญาเวทนาสังขารวิญญาณรูปเขาจะต้องเกิดดับเป็นธรรมดาแต่ตัวตนในจิตของเรานี่แหละมาฝึกลดสักกายทิฏฐิ ลดอยู่กับความทุกข์นี่แหละ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเพราะตัวตนและตัณหาสามไม่เข้าใจวิธีการลดจึงเป็นทุกข์ นี่ผลของ ตัวตนและตัณหามันจะต้องสรุปลงเอยด้วยความทุกข์ทั้งหมด เพียงแต่ว่า ด้วยความที่ไม่เข็ด จิตวิญญาณที่ไม่เข็ดของสัตว์โลกเนี่ยจึงเกิดตัณหาขึ้นมาใหม่ ซึ่งคนเหล่านั้น ยังไม่เกิดความเบื่อหน่ายในตนเองเขาเรียกว่าไม่เกิดนิพพิทาญาณ เพราะมันซ้ำซากเกิดแล้วเกิดอีกรู้สึกแล้วรู้สึกอีก ก็เหมือนอารมณ์ความรักความใคร่ ทรัพย์สินเงินทอง มันไม่เบื่อไง ถ้ามันไม่เบื่อมันก็ยังอยากอยู่ มันอยากไปแล้วสุดท้ายได้สมดังใจอยากมาแล้วสุดท้ายอยู่กับมันไปนานๆก็รู้สึกธรรมดาแล้ว นะตอนอยากได้เนี่ยรู้สึกดีใจ พอได้มาก็ดีใจแต่พออยู่กับมันไปนานๆรู้สึกเบื่อหน่าย ต่อให้เจอในสิ่งที่ดีก็ช่าง สามีที่ดีภรรยาที่ดีลูกที่ดีสุดท้ายตัวตนก็เกิดความเบื่อหน่ายเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะตัวตนมันสัมผัสกับสิ่งที่มันซ้ำซากไง เรื่องเก่านี่แหละรู้สึกเก่าๆแบบเนี้ย เหมือนกับไปกินอาหารดีๆนะพอมีตังค์แล้วไปกินอาหารดีๆนะรู้สึกดีทีแรกแหละ พอกินไปนานๆเข้านานๆเข้ารู้สึกธรรมดาและรู้สึกมีอะไรดีกว่านี้อีกไหม ความซ้ำซากของจิตวิญญาณที่จะต้องไปผัสสะกับความสุขหรือสิ่งที่น่าพอใจสุดท้ายก็ลงเอยด้วยความเบื่อหน่าย แต่คนที่ไม่เข้าใจวิธีการลดยังไม่เบื่อหน่ายก็จะมีตัณหา อยากมีเงินอยากมีทองอยากมีบ้านมีรถ เพราะอะไรเพราะเห็นเขามีตัวตนมันทนไม่ได้ไงก็อยากมีเหมือนเขา ก็สุดท้ายเนี่ยวิถีของโลกียะมันก็จะเป็นแบบนี้ ในสมัยพุทธกาลเหมือนกันก็แบบเดียวกัน ขึ้นชื่อว่าตัวตนและตัณหาสามความทะเยอทะยานก็ตัวเดียวกันหมดเพียงแต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นยุคเป็นสมัยไป สมัยก่อนเป็นยุคโบราณ ก็มีตัณหาแบบรูปรสกลิ่นเสียงแบบคนโบราณ พอมายุคสมัยใหม่มันก็มีตัณหาแบบคนสมัยใหม่ แต่อารมณ์ตัวเดียวกัน ความรู้สึกตัวเดียวกัน สุขทุกข์ตัวเดียวกัน ถ้ามันยังมีอารมณ์มีความรู้สึกเกิดขึ้นเราก็อยู่กับมันอย่างนั้นแหละ รู้สึกดีรู้สึกไม่ดี คนชอบคนชัง สะท้อนมาเราก็รู้สึกตามที่เขารู้สึกชอบรู้สึกชังเราแต่เรานะจะพอใจหรือเราจะไม่พอใจ แค่นั้นเอง ถ้าเขาพอใจเรา เราไม่เกิดตัวตนไปยินดีกับความพอใจของเขา ก็ดับ เขาไม่พอใจเราเราไม่เกิดตัวตนไปยินร้ายกับเขาเดี๋ยวตัวตนในจิตเราก็ดับเองโดยที่จิตตรงนี้ไม่ต้องกระทำอะไรทั้งสิ้น กระทำทำไมล่ะ ขาดทุนนะดิ เกิดกอไก่รอเรือสองตัวมาม้าก็ขาดทุน การเดินทางในอริยมรรคก็หยุดเลยในขณะนั้นพอเราไม่แบบไหนแบบนั้นก็เป็นตัณหาการเดินทางสู่อริยมรรคก็หมด ก็เดินทางต่อไปไม่ได้ พูดถึงขณะจิตนะเนี่ย แสดงว่าทุกขณะจิตเนี่ยทำยังไงเราจะไม่เป็นตัณหา แสดงว่าการยืนเดินนั่งนอนเนี่ย ทุกขณะจิตเนี่ยเรากำหนดอะไรไม่ได้เลย เรามีเวทนาชนิดไหนรู้สึกแบบไหนก็เราก็ต้องอยู่กับมันอย่างนั้นแหละ เหมือนกับอยู่แบบคนซังกระตาย เพื่ออะไร อยู่แบบคนซังกระตายก็เพื่อให้ตัวกูมันตายก่อน ให้ตัณหามันตาย เดี๋ยวจะได้รู้ว่าในขณะที่ตัวตนและตัณหามันดับ มันเบามันโล่งขนาดไหน โดยที่จิตดวงนี้ไม่ต้องไปแสวงหารูปรสกลิ่นเสียงมาทำให้ตัวเองมีความสุขหรือรู้สึกดีเลย เรียกว่า ความสุขกับความสบายมันต่างกันอย่างไร ความสุขอันเกิดขึ้นจากตัณหาพุ่งทะยานไปเพื่อที่จะอยากได้มานั่นคือความสุข แต่ความสบายนี่เกิดจากตัวตนมันผ่อนคลายจากเจตนาที่ไปเจตนาพอใจหรือไม่พอใจ มันก็เลยสบาย ความสบายนี่ต่อให้หิวข้าวมันก็ยังสบาย ต่อให้หิวข้าวถ้ามันสบายใจนะ มันแทบจะไม่หิวด้วยซ้ำไปนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน กำลังสบายใจ แต่ได้กินอาหารดีๆได้นอนที่นอนนุ่มๆมีความสุขในโลกียะนะแต่ความทุกข์ใจไง ความทุกข์อันเกิดขึ้นจากความคิดความเห็นวิตกกังวลเห็นไหมต่อให้กินอาหารดีๆก็เหมือนกินไม่อร่อยอาหารจะทำมาอร่อยขนาดไหนมันก็ไม่อร่อย เพราะใจมันยังเป็นทุกข์อยู่มันก็เลยไม่อร่อย ก็ต้องฝึกทวนกระแส นึกถึงพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นโพ ในขณะที่ท่านนั่งมองสายตาทอดต่ำอยู่ใต้ต้นโพ ในใจของพระองค์ท่านเดินอริยมรรคเราไม่รู้ไง ว่าในขณะจิตแต่ละขณะจิตพุทธเจ้าบอกให้ลดสักกายทิฏฐิ จะลดยังไง นี่แหละลดทิฏฐิต่ออารมณ์และความคิดไม่ไปใช้ตัวตนในจิตต่อต้านหรือคล้อยตาม สภาวะธรรมมันจะเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหนสุดท้ายอนิจจังหมด เชื่อมั่นในความเป็นอนิจจัง คือความเชื่อในไตรลักษณ์ เราเชื่อเป็นตัวเป็นตนกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่ไหมแต่ลืมความเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างอนิจจัง อารมณ์นรกก็อนิจจังอารมณ์ของสวรรค์ก็อนิจจังหมดเชื่อมั่นในอนิจจัง มันจะเกิดสัมมาสติขึ้น สัมมาสติไม่ใช่เอาตัวตนไปต่อต้านหรือคอยตามสิ่งที่รับรู้ไง มันเชื่อมั่นในอนิจจังนี่แหละความศรัทธาอันสูงสุดเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในความคิดและความรู้สึกเป็นอนิจจัง ถ้าเราเชื่ออย่างนั้นแล้วเราจะไม่หลงจริงจัง ที่เป็นทุกข์มาตัวตนและตัณหาสามมันหลงจริงจังไง จริงจังกับความรู้สึกจริงจังกับภาพของสัญญาเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มันเป็นตัวตนไง ถ้าจริงจังไปแล้วก็มีสองอย่าง สมหวังกับผิดหวัง ก็เหมือนกับความสุขและความทุกข์นั่นแหละ มันเราจะหลุดพ้นจากความสุขความทุกข์ในใจเราได้ยังไง เพราะความสุขมันเป็นตัวล่อไงเห็นว่ามันดีแล้วไปทำนั่นแหละ ความสุขมันเป็นตัวล่อ แต่ความทุกข์คือบั้นปลายของความสุข งั้นต้องอดทน ทนไม่ต้องไปทำอะไรกับความรู้สึกนั่นแหละ ไข่แดงมีความอดทนต่อสิ่งที่จรเข้ามาในไข่ขาว เพราะยังไงเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วสิ่งที่เราต้องรับรู้นะ มันแบบไหนแบบนั้นจึงเป็นทางออก จากสังสารวัฏนี้ เป็นการลดตัวตนในจิต เมื่อตัวตนมันลดไปเรื่อย เดี๋ยวปัญญาจะแตกฉานขึ้นมาเองไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่มีปัญญา แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ที่เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ยมันเป็นปัญญาอันเกิดขึ้นจากตัวตนไปใช้สมมุติไปใช้พฤติกรรม แต่ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการที่เราเห็นเวทนา และเข้าใจอาการของจิตว่าอาการของจิตแบบไหนเป็นสมุทัย อาการของจิตแบบไหนเป็นนิโรธ อาการของจิตแบบไหนเป็นอริยมรรคแสดงว่ามันจะสอดคล้องและสอดรับกันไปหมด ธรรมะที่มันเป็นความหลุดพ้นจริงมันจะไม่มีคำพูดใดที่ขัดแย้งตัวมันเอง มันจะสอดคล้องกันไปได้หมด เพียงแต่ว่า ตอนที่เรายังไม่เป็นทุกข์มันยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าตัวตนและตัณหาสามในจิตของเรานะมีมากมีน้อย เหมือนสถานที่วิเวก บุคคลสัปปายะสถานที่สัปปายะ สถานที่แห่งนั้นกล่าวถึงวิธีการลดสักกายทิฏฐิ เท่านั้น ไม่มีเรื่องอื่น พุทธเจ้ามาขนสัตว์ออกจากการเวียนว่ายตายเกิด ท่านขนด้วยวิธีไหนท่านชี้ทางในจิตนะ จิตแบบไหนเป็นตัณหาจิตแบบไหนไม่เป็นตัณหา มันสิ่งที่ท่านตรัสไว้เนี่ย โมหะอัตตาตัณหาสาม เป็นอาการของจิต ราคะโลภะโทสะดีชั่วสุขทุกข์เป็นอาการของธรรม อาการของจิตกับอาการของธรรมอาจจะแยกออกได้ยังไง ถ้ายังเอาตัวตนไปกระทำอยู่ อย่าเอาตัวตนไปกำหนดรู้นั่นเห็นนี่ว่าเป็นการปฏิบัติธรรมนะตัวตนมันไม่ลดก็บังแต่เริ่มต้นแล้ว เพราะฉะนั้นการลดสักกายทิฏฐิมันต้องเริ่มตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเข้าใจเลย เล่นเป็นวินาทีนะ การลดสักกายทิฏฐิเล่นเป็นวินาทีเลยถ้าคุณอยู่กับมันตึงเป็นตึงหนักเป็นหนักทุกข์เป็นทุกข์เนี่ยเชื่อมั่นในอนิจจังว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนิจจังความรู้สึกทั้งหลายเป็นอนิจจัง สุขทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกข์ทั้งหลายเป็นอนิจจังราคะโลภะโทสะเป็นอนิจจัง และตัวตนของคุณน่ะจะค่อยๆหมดการกระทำไปเอง เพราะ พระอรหันต์คือผู้หมดมโนกรรมของจิต แต่นักปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจไงไปเข้าใจว่าความคิดเป็นมโนกรรม เมื่อเข้าใจว่าความคิดเป็นมโนกรรมตัวตนในจิตที่มีความหลงมีตัวตนมีตัณหาอยู่ก็พร้อมที่จะไปกระทำอะไรกับความคิดไง ไปทำอะไรกับภาพของสัญญาเห็นไหมกรรมต่อกรรมเขาเรียกอะ กรรมของจิตไปต่อกับกรรมของธรรมสภาวะธรรมนะเห็นไหมมันก็จบที่ไหนล่ะวน สุดท้ายเป็นทุกข์มาก็วนหาที่พึ่งอยู่เรื่อย หาที่เกาะ และสุดท้ายที่พึ่งและที่เกาะก็ไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมด้วย งั้นจิตตรงนี้ไปพึ่งของที่มันเป็นอนิจจังอ่ะ มันจะจบตรงไหนเพราะฉะนั้นอ่ะคำว่าพึ่งตัวมันเองคืออะไรพึ่งอาการของจิต พึ่งสัมมาทิฏฐิพึ่งสัมมาสตินี่แหละพึ่ง เข้าใจครูบาอาจารย์อธิบายมาแล้วเข้าใจว่าคำว่าที่พึ่งอันเกษมคืออะไร พึ่งอริยมรรคภายในจิตของตนเอง มันถึงจะเดินทางไปได้ เพราะอริยมรรคมันจะหมดตัวตนไปเรื่อยๆถ้าไม่ใช่อริยมรรคตัวตนจะเกิดตัณหาสามไปเรื่อยๆระหว่างเป็นตัณหาสามกับตัวตนลดลงไปเรื่อยๆมันก็เดินสวนทางกันแล้ว นั่นแหละอยู่คนเดียววิเวกใช่ไหม ฉันอาหารเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในกุฏินะเพราะอะไรเพราะภาพของสัญญาและความรู้สึกต่างๆที่เป็นภาพของสัญญามันจรเข้ามาปะทะกับ ตัวตนในจิตของเราอยู่เรื่อยแหละ จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ช่าง นะ เพราะฉะนั้นไม่มีสภาวะความรู้สึกชนิดไหนตั้งอยู่ได้ตลอดเวลา เหมือนกันพระเทวทัตเนี่ย ถ้าพระเทวทัตได้บรรลุโสดาบันก็ไม่ตกอบายภูมินะ แต่เผอิญพระเทวทัตนะ ลดสักกายทิฏฐิไม่ได้ไง ได้แค่สำนึก ในสิ่งที่ตัวเองกระทำไว้กับพระพุทธเจ้านะ เวทนามันจัด ตัวตนนะเพิ่งมาสำนึก แต่ในขณะที่สำนึก ก่อนที่จะ ละสังขารนะ เกิดความสำนึกใช่ไหม ขนาดแค่สำนึกแค่นั้นนะ ต้องไปชดใช้กรรมก่อน แต่พุทธเจ้าทำนายไว้แล้วว่าพระเทวทัตเนี่ยจะได้มาเป็นพระปัจเจก ก็เหมือนมาตรัสรู้เองนั่นแหละ แต่สอนใครไม่ได้ ก็เหมือนกันพระเทวทัตจะต้องมาลดสักกายทิฏฐิ ถึงจะได้เป็นพระปัจเจก นั้นตอนมีชีวิตอยู่นะพระเทวทัตมาสำนึก พอสร้างอนันตริยกรรมไว้อย่างรุนแรง แต่ด้วยอานิสงส์ของการสำนึกผิดและถือคุณรัตนตรัยเป็นสารณะนั่นแหละ เมื่อใช้กรรมในอบายภูมิหมดแล้วก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ได้มาบำเพ็ญต่อ แต่ไม่มีพุทธเจ้าอยู่แล้วนะ